จ้า มื้อนี้แม่เถียนพามาชมตลาดขอนแก่น ตลาดต้นตาล ตอนแลงๆ เด้อจ้าเด้อ มาชมมาซื้อของหลายอย่างหลายแนวจ้า เบิ่งตลาด ตลาดแลง ตลาดตอนทุ่มหนึ่งแหมจ้า ตลาดแลงของต้นตาล คนเยอะแยะ คนเดินตลาดหลายหลายจ้ะ เที่ยวชมของนะจ้ะเนาะ มาเบิ่งของนำแม่เถียนเด้อจ้ะเด้อ แม่เถียนพาเบิ่งของ โอ้ย ของมีแต่ของสวยๆ งามๆ จ้ะ บ่เคยมาเที่ยวกลางคืนจักเทื่อ <laughs> เคยมาแต่ตอนกลางวันจ้ะ เกษตรออฟพามา เกษตรออฟพามาเดินชมตลาดตอนแลง ตอนค่ำๆ จ้ะ <laughs> มาชมนำกันเด้อ ลุงศักดิ์ แม่หอม แม่ไก่ มาเบิ่งนำกันเด้อจ้าเด้อ <laughs> มาเอาชุดงามๆ <laughs> เดี๋ยวแม่เถียนย่างหาชุดบิกินี่ก่อน <laughs> แม่เถียนสิหาชุดบิกินี่ก่อนแม่ไก่ <laughs> แม่เถียนสิซื้อชุดบิกินี่หาสีแดงบ่ทันได้พ้อจ้ะแม่ไก่ <laughs> แม่เถียนเดินหาชุดบิกินี่สีแดงก่อนเด้อแม่ไก่เด้อ <laughs> พ้อแต่สีอื่นแม่เถียนเลยบ่ทันถูกใจแหม แม่เถียนหาสีแดงๆ แหม <laughs> ชุดบิกินี่แดงๆ อยู่ทางใดน้อจ้า หาชุดบิกินี่ก่อนแม่ไก่ <laughs> สีแดงยังไม่เจอเลย เดี๋ยวเดินไปทางนี้ก่อน แม่เถียนพาชมตลาดเด้อจ้ามื้อนี้เด้อ ตลาดสวยๆ จ้า แม่เถียนพาเบิ่ง ชมไฟ ชมเสื้อผ้าสวยๆ แม่เถียนย่างหาชุดบิกินี่อยู่ลุงศักดิ์เอ้ย <laughs> รอหาชุดบิกินี่จ้า คนเยอะเนาะจ้าเนาะ ตลาดแลงคนก็หลายคือกันจ้ะ ตลาดตอนแลงคนก็มาเดินชมหลายคือกันเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวเด้อ หาชุดบิกินี่ก่อน บ่ทันเจออยู่จ้า <laughs> แม่หอมหาชุดบิกินี่เด้อจ้า สิไปอาบน้ำทะเลนำน้องกรพุ้นล่ะ หาชุดก่อน น้องกร ยังแม่เตียนหาชุดบ่ทันพ้อร้านมันอยู่ <laughs> หาสีแดงอยู่จ้า หาชุดสีแดงบ่ทันได้พ้ออยู่ <laughs> ร้านใดน้อขายชุดบิกินี่นี่เนาะ คนเยอะแยะเนาะจ้ะเนาะ มาซื้อของมาจับจ่ายใช้สอยคือกันล่ะจ้ะ ตอนแลงบ่อึดคน คนหลายจ้ะ เดินชมตลาดนำกันเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวไปถามเพิ่นร้านใดเพิ่นขายชุดบิกินี่ <laughs> ชมเสื้อผ้าสวยๆ มาเด้อจ้าเด้อ ชมเสื้อผ้าสวยๆ นำแม่เตียนเด้อ แม่หอมแม่ไก่มักบ่ เอาชุดใด <laughs> เป็นร้านสวยๆ จ้า <laughs> ร้านใดน้อขายชุดบิกินี่ <laughs> แม่เตียนสิซื้อไปเล่นน้ำทะเลนำน้องกร มาชมนำกันเด้อจ้าเด้อ ชมตลาดเด้อ ร้านนี้มีบ่น้อ <laughs> คือหายากแท้ชุดบิกินี่สีแดงแหม บ่ทันได้เจออยู่จ้า บ่ทันเจออยู่ลุงศักดิ์ แม่เตียนย่างหาชุดเล่นน้ำทะเลบ่ทันได้ได้อยู่เนี่ย ไปเอาร้านใดเพิ่นขาย <laughs> ตลาดต้นตาลจ้านี่ แม่เตียนบ่เคยมาดอก เกษตรออฟพามา พาแก๊งนางฟ้ามาเที่ยวตลาดต้นตาลจ้ะ เกษตรออฟใจดีบ่เนี่ย เกษตรออฟใจดีพามาชมตลาด เดี๋ยวแม่เตียนเดินหาก่อน กะเตียมันมีร้านนี้สีแดงๆ ชุดบิกินี่ร้านใดน้อสีแดงๆ ร้านนี้ก็มีแต่ของเด็ก <laughs> ร้านนี้ก็ขายโทรศัพท์ ทันได้เจออยู่จ้า แม่นอันนี้บ่แม่หอม เป็นจั่งซี้บ่เนี่ย <laughs> บ่มีสีแดงหาใหม่เนาะจ้ะเนาะ เดินหาไปเรื่อยๆ ค่ะเทียบมันเจอ เดี๋ยวแม่เทียนเจอก่อน พาเที่ยวชมตลาดเด้อจ้าเด้อ มาชมตลาดต้นตาลนำกันจ้ามื้อนี้ ของใช้เยอะแยะ เสื้อผ้าหลายหลายจ้า มีแต่สวยๆ เบิ่งดู แต่สวยๆ ทั้งนั้น ตลาดตอนแลงงามเนาะจ้าเนาะ เป็นตาเที่ยวตาชมจ้ะ น่าเที่ยวน่าชมจังเลย อากาศดีดีจ้ะ อากาศดีดี เดี๋ยวแม่เตียนหาก่อน แม่หอมยังบ่ทันได้เจออยู่จ้า มันเป็นแบบใดแม่หอม ชุดบิกินี่ บ่ทันได้พ้ออยู่ เดี๋ยวแม่เตียนเดินหาก่อนนะจ้าเนาะ มีแต่รองเท้า รองเท้าสวยๆ จ้า ชมรองเท้าสวยๆ จ้า นี่ก็บ่แม่น แม่นบ่จ้า จั่งซี้บ่แม่น <laughs> ยังไม่เจอจ้า โอ้ย อากาศดีดีจ้า ตอนแลง อากาศดี น่าเที่ยวเนาะจ้าเนาะ ตลาดต้นตาลเมืองขอนแก่นจ้า เพิ่นเปิดตอนแลงตอนทุ่มหนึ่ง ไปปิดจักทุ่มบุ แม่เทียนก็ยังบ่รู้ว่าเพิ่นปิดจักทุ่ม สวยบ่จ้า จ้า แม่เทียนขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนเด้อจ้าเด้อ คลิปหน้าขอติดตามให้แม่เตียนแหน่เด้อจ้าเด้อ แม่เตียนขอขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟ ขอบคุณหลายๆ สู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อ ที่รับชมคลิปให้แม่เตียน ให้อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนเด้อจ้าเด้อ ขอคำว่าสวัสดีค่ะ